เขาโดนผีสิงและติดคำสาปเนื่องจากเกิดมาเป็นที่ดึงดูดของวิญญาณอยู่แล้วทำให้เก็บตัวและไม่กล้าออกมาใช้ชีวิตกว่า 2 ปี แต่เอโกะก็ได้ช่วยให้เขากลับมาเข้าสังคมได้ ถึงแม้เขาจะได้ขึ้นมหาลัยพร้อมกับเธอ สัมผัสที่ดึงดูดวิญญาณก็ยังแรงไม่ต่างจากเดิม เพิ่มเติมคือกลัวผีขึ้นสมอง แต่มันก็ต้อง move on เลยหางานพิเศษและได้เป็นอาจารย์สอนให้เด็กคนหนึ่งที่เป็นลูกพี่ลูกน้องของเอโกะนี่แหละ แขนข้างนั้นมีปีศาจอยู่เหรอคะ ตุ๊กตาตัวนั้นอะทิ้งไปซะ ซึ่งน้องคนนี้ชื่อยาโยอิอยู่ป .3 IQ 160 ดวงตาของเธอมีรูม่านตา 2 อัน ดูคล้ายคลึงกับหัวกะโหลก เห็นโลกคนเป็นระดับ HD แต่เห็นโลกวิญญาณระดับ 4K ซึ่งน้องอะชอบเรื่องลี้ลับมากพลังดึงดูดวิญญาณของพระเอกจึงเหมือนเทพมาโปรดเลยจะชวนไปที่เฮี้ยนเฮียนกันสักหน่อย โอ้ยโดนผีสิงและโดนคำสาปกูจะไปมั้งบริษัทติวเตอร์ใช่ไหมคะ อาจารย์ที่ส่งมาถามว่าหนูใส่กกนเสีย
Let's go.
พอมาถึงมันก็เป็นตู้โทรศัพท์แห่งหนึ่งที่เคยมีคนถูกฆ่าตาย แต่น้องกลับมองไม่เห็นผีสักตัว เลยจะโทรเข้าไปตามตำนาน แต่พระเอกก็บอกเดี๋ยวโทรเองเพราะไม่อยากให้คนอื่นมาเสี่ยง และมันก็มาทันทีเลย น้องเลยโยนตุ๊กตาเข้าไป มันก็ระเบิดออก ทั้งตี้เลยรีบขับกลับบ้านมาตั้งหลักก่อน วันต่อมารอบนี้มันดึงพระเอกเข้าไปในตู้เลยเพราะอย่าลืมสำหรับผีพระเอกมันเนื้อหอมมาก ในขณะที่พระเอกกำลังจะตุยน้องก็ได้ใช้แฉลงงานและนำรูปปั้นศักดิ์สิทธิ์เหวี่ยงใส่ตู้โทรศัพท์นั้นบอกเลยว่าโคตรหล่อเท่ต่อจากนี้ถึงโคทาโร่จะดึงวิญญาณมามากแค่ไหนก็ไม่เห็นต้องกลัวนะคะ เพราะหนูจะล่ามันให้หมดเอง และการฟอร์มทีมล่าผีที่ไม่มีใครปกติสักคนนี้มันก็เริ่มขึ้นแล้วอนิเมะเรื่องนี้ชื่อว่าคู่หูต่างขั้วกับภารกิจกำจัดผีตามได้ที่ Muse Thailand ครับ